มาเตือนอีกครั้งนะคะ จากนี้ไปนะคะ ยี่สิบ ปีเนี่ยทุกคนค่ะเราเข้าสู่ดาวยุคเก้าแบบเต็มกำลังแล้ว ดังนั้นแสงเสียง อย่าได้ขาดเชียวค่ะ บ้านหลังไหนก็ตามที่ปลูกต้นไม้ปกคลุมบ้านจนแสงพระอาทิตย์ไม่สามารถส่องลงมาได้ หรือทำกำแพงสูงทึบหนา เมื่อหลายปีก่อนเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วคุณอยู่รอดปลอดภัยค่ะ เพราะมันเป็นดาวยุคแปด แต่จากนี้ไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยาวไป ยี่สิบ ปี มันคือดาวยุคเก้า ในศาสตร์ของคนจีนถือว่าเป็นดาวแห่งความถูกต้อง เป็นดาวแห่งครูบาอาจารย์ ยี่สิบ ปีนี้บอกเลยว่าใครทำผิดเจอเต็มๆ ใครทำดีก็รับบุญเต็มๆค่ะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์คุณจะเห็นเลยว่าหลังจากนี้ ยี่สิบ ปี บ้านเมืองเราจะมีการก่อสร้าง เอ่อ เขาเรียกว่าพญานาคเอ่ย พระพุทธรูปเอ่ย พระมหาจักรพรรดิเอ่ย หรือแม่ย่าพ่อปู่ ปู่ฤาษี หรือท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณ หรือเทวาลัย หรือสถานที่วัดที่มันเคยล้าง วัดที่มันเคยมีชื่อเสียงแล้วดับไปแล้ว แต่จากนี้ไปคุณจะเห็นว่าจะมีการรีโนเวท การปรับปรุงวัด การทำให้วัดกลับมาฟื้นคืนชีพ การทำให้สถานที่ที่มันเคยรกร้างกลับมาคืนชีพ ถ้าสถานที่แห่งนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ อาจารย์บอกเลยนะคะว่าถ้าเป็นบ้านของเราล่ะคะอาจารย์ก็ลองหันกลับไปมองห้องพระของคุณค่ะว่าห้องพระของคุณวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถูกตำแหน่งไหม หันหน้าของท่านไปทางตะวันออกไหม หรือว่าหันก้นของท่านไปตะวันออกคุณก็รีบไปปรับเปลี่ยนให้ไว เพราะถ้าคุณหันพระไปทางตะวันออก พระของคุณอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง และบ้านของคุณมีแสงสว่างส่องลงมาโดยที่ไม่ต้องเปิดไฟ บอกเลยว่าคุณจะอยู่ในยุคเก้าแบบร่ำรวยแน่นอนเลยค่ะ แสงกับเสียงอย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ ไว้ว่างๆอาจารย์จะเมาเรื่องยุคเก้ายาวๆให้ฟังนะคะ